โอเคไป แป๊บหนึ่ง หาจุดก่อน
อืม
<laughs> ขอหาจุด
届かない場所などありません。
บูชายันกัน <laughs> นะ จุดบูชายันน้องแกอยู่ไหนวะ ไม่ดิมันต้องอยู่แถวๆนี้ปะวะ เฮ้ยไม่ ทางนี้เดี๋ยวไอ้เฮียมาผิดทางไอ้สัตว์เอ้ยมันไปทางขวา
ついてこられますか？
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่มายืนเต้น อัพ รับตังค์กัน600กับอีก10โล2 resonance โอเค มีตู้เดียวอันนี้กันนะ อันนี้มันเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ดูอาวุธดิ
Nice car.
อาวุธสวยจัง max level มีเปลี่ยนอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มี
分断と融合から生まれた力。
หมุนได้ไหมหมุนไม่ได้เหรอ
Uh-oh.
73 โลซิโคน่า มีศูนย์อะตอนนี้ มึงมีเท่าไหร่นะ
มีเท่าไหร่อะ
มึงมีเท่าไหร่
น่าจะ100 กว่า
100 กว่านะในตู้อะ
หึ
ในตู้แล้วในตู้อะ
ในตู้เหรอ มีแค่หนึ่ง
แค่หนึ่งโอเคมีศูนย์ เดี๋ยวไปเริ่มเลย
ออกเลย
เฮ้ย
เป็นไงล่ะออกเลยเฮีย1%
วัด กูว่าไม่ใช่ว่ะ
ออกเลย
กูว่าไม่ใช่ว่ะกูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่ กูว่าไม่ใช่
ใช่เฮีย ใช่มึงเชื่อกู
อย่าตก
ไม่ต้องห่วงเว้ยมันใช่แน่นอน
กูว่าใช่อย่างอื่นนะดิ กูว่าใช่ไอตัวนั้น ไอตัวนั้น เอ้ยเหี้ยเบิร์น กูว่ามันเป็นไอตัวนั้นอะ
คิดอะไรให้รู้ใจ
นั่นไง
ทาคาโลเออ
กูว่าแล้ว
Nice job, team.
ไม่เป็นไร
เปิดได้การันตีใช่ไหม
ได้การันตีอะ มันก็0นะเมื่อกี้ มัน10โลพอดี20 30 40 50
60
ปืนใหม่ประวันนะอันนั้น60ไอออโต้รัวๆเลยเว้ย70โอเค ขอดูแอนิเมชันหน่อย ขอดูแอนิเมชันน้องหน่อย รอมานาน เอ้ย
風をまとう冠は
โอ้โหเฮียแล้วเพลงนี้ด้วย
この剣を呼び覚ましたのはあなたですか？
อุ้ย สวย แคปเลย มาแล้ว ภรรยาคนที่5 โอเค อาวุธมีเท่าไหร่ อาวุธมี0นะ เป็น last dance ไปอันนึง อาวุธนี่ไม่หลุดเลทอยู่แล้ว 10 20 30 40 50 60โอ้70นะ มาแล้ว โอ้ เท่าตัวเลยเว้ย
ที่ช ชอนอยู่มันอยู่ไหนวะนะเหี้ย
ที่ชอนอยู่เหรอที่ชอนอยู่ไม่ได้อยู่นั่นเหรอ อะไรวะแบ็กชอร์ไม่ใช่
กูรู้แหละมันอยู่แบล็กชอนแต่ว่ามันอยู่แถวไหนวะ
ชอนอยู่แถวไหน ไอ ที่นั่งปะ
เออ
ที่นั่งปะที่นั่งเหรอที่นั่งมันอยู่ข้างล่างอ่ะมันมีชั้นล่างด้วยนะ ได้แล้ววะ69 โลอาวุธกับตัวละคร 70โอเคเดี๋ยวไปดูพรีเหนียวกัน
ที่นั่ง
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> อยู่ตรงไหนวะ ที่ชอนอยู่อ๋อไอ้นั่นเปล่า greenhouse เปล่า ชอนนั่งอยู่ greenhouse เปียโนใช่ปะ
เออใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวนะ
กูอยู่ไหมวะ
นั่นป่ะด้านบนด้านบน เสาเนี่ย เนี่ยตรงเข้าไป นึกว่าไอ้นี่ที่นั่ง
ทำไม ไม่ว้าไปเลย
ไม่ได้เราต้องลีลาก่อน
อืม ลีลาทำไมหน้าโหลดเหี้ยนี่ก็หมดวิวแล้ว
<laughs> เอาเลยจัดเลย
10
มาแล้ว
10หลุดไปซะ10
มาละ รอนี่แหละฮึบ <laughs> อันนี้แหละนี่แหละมาละมาละ40ฮึบ ทอง
20 10
<laughs>
50
เฮ้ยของมึงอาจจะได้นะเพราะว่ามึงไม่ออกตัวซับลมเลยอะของกูออกตัวซับลมรัวๆเลย <laughs> แต่ไม่ได้ตัวไอ้เหี้ย60 70แล้ว เอ้ย อันนี้อะไร70ป่ะ
10 80อะ
80
ได้
เงี้ยวไม่หลุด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  ไม่หลุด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 
จะขัดอารมณ์
<laughs> ไอ้เหี้ยตัวเดียวกับกูเลย อาจจะเบิ้ลก็ได้ โอ้ยไม่เบิ้ลไม่เหี้ยจบแล้วไอ้เหี้ย
อืม
แม่งไอ้เหี้ยหลุดเลทแถมลึกด้วยสัตว์ อาวุธคงต้องไถเอา30 40การันตีมันอยู่ตรงนี้ฮึบ <laughs> เออนี่แหละการันตีมาแล้ว ไม่เคยตรงจังหวะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แหละมาแล้ว70ฮึบ ฮะ
สิบไอ้เหี้ย
อันนี้60เองเหรอ
เออ
มีแลกอยู่มีแลกอยู่ เนี่ยวุฒ นี่เท่าไหร่นะอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยได้มึงได้ไหมมึงได้มึงได้แล้ว
อืมได้ได้
มึงได้แล้วมึงได้แล้วเพื่อน สองลูกกับอีก8ลูก ได้แล้ว ชิวไอ้เหี้ย ที่เหลือไปแลกอาวุธ เออ เบิร์นไป C1 80โลออกเลย แม่งเอ้ย
อาวุธใหม่เหรอ
อาวุธใหม่ มาเลยโอ้ มึงผิดตู้ไปเนี่ยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย ศาสตราจารย์พาราด็อกซ์ <laughs> ไว้อัพน้องก่อนน้องอยู่ไหน
分断と融合から生まれた力。
สวยที่สุดในโลก โอ้น้องเหมาะกับดาบนี้เว้ย เอ็กโค เอ็กโคเดี๋ยวค่อยแล้วกัน อัพก่อน
感じましたか？風の周波数があなたと私の間でこだましています。
แม่งแล้วมันต้องไปฟาร์มบอสใหม่ด้านนั้นไง <laughs> เดี๋ยวเรียกเศษให้เล่นอยู่ อุ้ย โอ้ยแหลกเลย <laughs>
速やかに片付けましょう。
อ๋อมาแล้วมาแล้ว รถแมปมา
入力。
ลบ ลบ ลบได้ลบได้
私の後ろに
โอ้ยโคตรแหลกเลย
監獄よ。
โอ้ย ไม่อยากแหลกเลย
これがモンテリの挨拶です。
คอมพิวเตอร์ไม่สามารถเล่นได้โซนนี้
まだまだいけますわ。抹消、星の歌よ。
โอ้ <laughs> พื้นที่ใหม่ทีไรแม่งแหลกทุกทีเลยบัว
入力。
โอ้โห โอ้โห
湖中の手その糧を解き放て。
เมื่อกี้ parry อะไรวะ
無駄なあがきです。
parry ลมเหรอเนี่ย
誉れはモンテリと共に。
ลืมกดฟอร์เต้
アルテの完成ですわ。心配しないで。入力。
โอ้
破壊星の歌よ。私の後ろに大グレンゲ。これがモンテリの挨拶です。やっ、逃げられるとでも。やっ、無駄なあがきです。これぞこれが心。入力。これはどう？
ครบแล้วใช่ไหม 45 <laughs> ให้กูอีกอันหนึ่งก็ไม่ได้ ต้องใช้ 46 อัน หมดพอดี exit เลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วกับเกมวูวะนะครับ การเปิดกาชาของคาติเตียในวันนี้ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็หายกันไปนานเลยนะครับ หายไปตั้ง 11 เดือนเลยนะครับ ก็ผมก็ได้คอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะ กลับมาลงคลิป ให้ดูกัน นะครับ เป็นคลิปกาชาเกมอื่นๆ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ติดตามดูกันได้ในช่องของผมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลากันหน้านี้เลยแล้วกันนะครับ หน้าตัวละครคาเทเซียครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย